เป็นคู่รักที่เรียกว่าคลั่งรักมากๆจริงๆค่ะสำหรับพี่ตงตงและน้องเบส ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีดราม่าหนัก แต่คู่นี้เขาไม่หวั่นนะคะ เขาจับมือกันแน่นก้าวผ่านเรื่องราวดราม่าได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ แถมตอนนี้สาวเบสมีซิงเกิลล่าสุด ชื่อขอบคุณนะ ที่แค่ทีเซอร์และตัวอย่าง เอ็ม วี ก็ทำเอา เอฟ ซี ต้องซึ้งไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ และล่าสุดยิ่งไปกว่านั้น เบสได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นจบดราม่าตอบทุกอย่างค่ะว่า ไม่ต้องห่วงนะ อาจมีน้ำตาบ้างเป็นบางเวลาที่ใจท้อ จุดจุดจุด แคปชั่นนี้เผยให้เห็นเลยนะคะ ว่าน้องเบสนั้นเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากจริงๆ อะไรก็มาทำร้ายความรักของทั้งคู่ไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ